Type of bitch you don't give a fuck. Falling in love.
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
เอาแล้วโอกาสสวัสดีคนแล้วนะมาวันนี้อยู่กับต๋อยสปินนะครับผมมากับ ไวลด์แบนดิโต นะมา อยู่กับเกมใหม่อย่างนี้ต้องเป็น10ไป80รอบนะครับผมอวยพรให้ก่อนแล้วกันมา หมาไวลด์แบนดิโตจากค่าย PG นะครับผม ลุยลุยรัวๆขอรัวๆผมขอรัวๆอ้าวจัดมาครับผม มีระบบ Wild Scatter อะไรเหมือนเดิมนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะก็เหมือนเดิมนะครับนอนโอ้โห160 บาทเอาจัดไปครับผมไหลไปแล้วทีนี้ไหลไปแล้วทีนี้ได้เท่าไหร่นะได้เท่าไหร่นะ เอ้ย206.50นะผม ได้เริ่มมาก็แตกเลยว่ะเพื่อนเริ่มมาก็แตกเลยว่ะเอาไงวะเนี่ย จัดมาหรือเปล่าสวยผม สวยนะ ได้หรือเปล่าไม่ค่อยได้นะไม่ค่อยลง ไม่ค่อยได้แล้วไม่ค่อยลง สวย จัดมา ลงมาเลยเปล่าลงมาเลยหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีแค่นั้นเลย มีแค่นั้นเลย จัดมาหรือเปล่า จัดมาหรือเปล่า เอาสวยเอาสวยผมโอ้โหสวย ได้ไหมได้ไหม เฮ้ยผมว่ามีโอกาสได้นะผมรางวัลใหญ่อยู่นะเบนนิโมไอเกมนี้ผมเรียกไอเกมหัวโหลกกันเกมหัวโหลกนี่คือแบบ ไม่ตกเทรนเลยนะจริงๆ ก็คือไม่ตกเทรนเลย ไปชิวๆชิวๆนะชิวๆสวยผมอุ้ยลงมาก่อนสวยจัดมา เอ้ยลงมาก่อน เฮ้ยค่อยๆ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 เฮ้ยเฮ้ยมาหรือเปล่า จัดมาหรือเปล่า เอาสวยสวยสวยมึงงามไส้แล้ว ว่าไปนั่นว่าไปนั่นเอา scatter สู่หมู10วายติดแล้วว่ะสวยเคมานะ เด้อ ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า ค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆสวยผมวายติดสวยติดนะติดนะเอาอีกรอบนะเอาอีกรอบ ได้หรือเปล่า เฮ้ยไม่มาแล้วอ่ะเพื่อนไม่เป็นไรนะผม ไม่มาแล้วไม่เป็นไร ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันเอาสวยผมสวย จัดมาได้อยู่ จัดมา นั่นแหละนั่นแหละ ลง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 องลงองลงสวย scatter ไม่ติดเลยวะเป็นไรวะ อ่ะเปิดเทอร์โบก็เปิดอยู่นะ ไวเบนิโน่นี่คือแบบ ก็ดีอยู่นะ มีถึงคูณ1ถึงคูณ8นะ คูณ8ไม่แน่ใจว่าจะได้เท่าไหร่คูณ8นะ มาเรื่อยๆผมมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆโอ้โห มาเรื่อยๆเป็นไงล่ะมาเรื่อยๆสวยแจ็คนะ ได้อยู่ คูณ1เอาไหลไปละคูณ2ไม่เข้านะ ก็ไม่เข้าสักทีคูณ2ก็ไม่เข้า3เข้าหรือเปล่า หรือเปล่า3เข้าหรือเปล่า เฮ้ยไม่เข้าสักทีนะครับผม ไม่เป็นไรค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะผมนี่เพิ่งมาเล่นครั้งแรกนี่ เพิ่งมาเล่นครั้งแรกนี่ก็เอาเรื่องหนักหนาสาหัส เอาอีกเปล่า เอาอีกหรือเปล่าเอ้ยบาไปแล้ว ไม่มีซื้อฟีเจอร์ด้วยนะ ผมเป็น30แล้วกัน เผื่อแม่งมาเผื่อมันมานะ อ่ะเปิดมาเลยลุย สวยสวย เปิดมาลุยสวยนะ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอ้ได้อีกรอบผม ได้อีกรอบ ได้หรือเปล่าสวยแตกยับแตกยับ <laughs> แตกยับ แตกยับเอาเรื่องครับผมหูแจ็คมาอีกแล้ว ได้อยู่นะมันก็ได้อยู่นะสวย ลงมาเรื่อยๆครับผมลงมาเรื่อยๆลงมาเรียง ลงมาเรื่อยลงมาเรียง สวยจัดมา เฮ้ยได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห scatter ไม่ติดเลยว่ะ24,000นะ ไม่เอ้ยได้อยู่นะ360 บาท สวยจัดไป ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเล่นไว้เพื่อน อย่าใจร้อนนะมันไม่ดี อย่าใจร้อนมันไม่ดี สวย ได้หรือเปล่าลงมา เรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆหรือเปล่าเพื่อนสวยผมจัดมาได้อยู่นะเอา ได้ คูณ4คูณ5ไปหรือเปล่าโอ้โหคูณ5ไม่เข้าอ่ะ คูณ5ไม่เข้า ไอ้เหี้ยคูณ5ไม่เข้าอ่ะ ได้อยู่ ก็อย่าไปซีเรียสกับมันนะผมมีคูณอีกหลายๆคูณรออยู่นะ <laughs> มีคูณอีกหลายคูณรออยู่นะผมไม่ต้องซีเรียสนะผมมาลงมารัวเลยแล้วกัน ลงมารัว ได้หรือเปล่า เฮ้ยเพื่อนใจเย็น เอาแล้วผม ใจเย็นนะ10วายติด ใจเย็น ใจเย็นก็ได้แค่นี้นะผม ใจเด่นก็ได้แค่นี้ไอ้บ้าเอ้ยสวยได้แหม่มสวยครับผมหูย แอะไหลแค่นี้ไม่น่าชมเลยดีกว่าครับผม ไม่น่าชม มาลงมาเรื่อยๆนะผมถ้าติดมันก็เรื่อยๆนะแต่มันถ้าไม่ติดก็แค่นั้นแหละ ลงมาต่อเรื่อยๆแล้วกันลงมาเอาอีกรอบนึง โอ้โหสวยสวยสวย มาหรือเปล่า เพื่อน ว่าไงวะ สวยครับผมโอ้ย ได้อยู่นะวายติดสวยแมม เอาได้สวย เคมาหรือเปล่าช่องแรกไม่มานะผมเคไม่มานะ <laughs> เคไม่มาว่ะเพื่อนสวยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ค่อยๆเล่นแล้ว ลงมาเรื่อยๆเลยว่ะ ลงมาเรื่อยๆ10เหรอ10เหรอ scatter ไม่เข้าอีกนะ เงินผมก็อยู่24,000เท่าเดิมนะผมไม่รู้ว่าเล่นมาทำไมนะได้เท่าเดิมอ้าวเล่นได้เท่าเดิมเหรอขึ้นมารัวๆผม ชักปืนชักปืนเป็นยิงนะโอ้คาวบอยตัวนี้คาวบอยตัวนี้ มาเป็น40แล้วกัน กดบวกขึ้นมา2 3 3รอบแล้วนะไม่ใช่2รอบ3รอบแล้วนะ ลงมาเรื่อยๆผมลงมาเรื่อย ค่อยๆค่อยๆคูณ1เหรอ ลงมาอีกได้ไหมลงมาอีกได้ไหม เฮ้ยโอ้โห ใจเย็นเพื่อน EP แรกก็เล่นเรื่อยๆ EP แรกก็เล่นกันเรื่อยๆเอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็น ได้หรือเปล่า สวยแจ็ค เฮ้ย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  <laughs> มาบอกเฮ้ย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 อย่ากำลังจะหยุดอะเพื่อน เข้ามา ผมขอไอ้เหี้ยวาย ติดแล้วก็ scatter ลงมาได้ไหม scatter ลงมาได้ไหมโอ้โหไม่ลงว่ะ scatter ก็ไม่ลงอยู่ดีนะเอ้ย scatter ไม่ลง ได้อีกเปล่า เฮ้ยรู้สึกแหม่มกูไม่ลงละ ตารอบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมสั่นเจ้าเข้าเลยนะเพราะ scatter จะเข้าหรือเปล่าไม่เข้า แล้วมึงสั่นเจ้าเข้าทำไมวะ ลงมา60รอบ60รอบสุดท้ายว่าไง ของ bet ที่40เริ่มมามันก็40เลยนะ เอ้ย อุ้ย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 เพื่อน ทำไมมันเป็นไรเนี่ย เฮ้ยลีลาจังวะ มึงลีลาจังวะอย่ากะให้กูเงินแสนนะไอ้เหี้ย โอ้โหลงมา23,000แล้วผมไม่อยู่24,000แล้วว่ะ แล้วก็แตกกลับขึ้นมา24,000นะ มันก็ไม่ใช่เรื่องนะใช่ไหม ปีเทอร์โบดิ สมลองปีเทอร์โบ จะมีอะไรขึ้นไหม อ๋อแล้วมันก็หมุนช้ากว่าเดิมอ๋อก็ได้เหมือนกันนี่หว่าแถมไวกว่าเอาสวย เฮ้ย เทอร์โบดีกว่าเอาสวยได้ติดวาย2ตัวนะผมโอ้ยยิงบังบังบังเลยว่ะ <laughs> ยิงบังบังบังอ่ะกรึเปล่ากรึเปล่ามา ลุย สวยผม เฮ้ยได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า เฮ้ย 4ว่ะ ไม่ได้นะคูณ1สวยคูณ2สวยหุ้ยโอ้โหกีตาร์ไม่มาช่องแรกนะผม กีตาร์ไม่มาช่องแรกนะไม่รู้เป็นไรเอาได้อยู่ แหม่มมะแหม่มช่องกลางว่ะ มันก็โอเคนะถึง มันไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่มันก็โอเคอยู่ ลงมาอีกหรือเปล่าลงมาอีกหรือเปล่า เฮ้ยโอ้โหสวยผม คูณ3ไหมไม่ คูณ3ไม่ว่ะ ลงมาอีกได้ไหม แม่งไม่เข้าแล้วว่ะ EP แรกก็โดนซะนะ scatter แม่งไม่เข้า EP <laughs> แรกมึงโดนเฉยเอา ไปเรื่อย จะเข้าอีกหรือเปล่า ได้หมดเลยนะเพื่อนได้หมดเลยนะผมได้หมดนะ อ้อมแขนรับทุกบท ลงมาอีกหรือเปล่าสวย10วายติดไหมเอาได้อยู่ นั่นแหละสวย810 บาทว่ะเฮ้ย มาครับผมเงินรางวัลก้อนโต850 บาทนะ ยิงปืนจนโอ้โหแม็กหมดได้850 บาท ยิงจนแม็กหมดได้850 บาทนะครับผม แม่งเอ้ย ได้อีกเปล่า11 รอบสุดท้ายผมว่าไม่น่าออกแล้ว ไม่น่าออกแล้วนะ อันนี้คือยังไงก็ไม่ออก ลงหรือเปล่าลงหรือเปล่าลงหรือเปล่า เฮ้ยวางไงรอยแดงเงยปึ๊บเฮ้ยสวยแจ็ค เฉียงมาอย่างนี้โอ้โหไม่มีประเด็นด้วย ไม่มีประเด็นด้วยนะผม ได้หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย บ้าหรือเปล่านะบ้าหรือเปล่านะ ไม่ออกซะด้วยนะ ช่างมันสำหรับ EP นี้ไปเท่านี้แล้วครับผมกลับมาต่อ EP หน้านะสำหรับ เพื่อนใครไหนผ่านเข้ามานะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะหรือสำหรับวันนี้ไปเท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ต่อยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ